กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ไสก็แล้วแต่ สาวบุญก็ขอยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวบุญมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยังอยู่เฮือนอยู่ซานอยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้ไปทางใด เพราะว่าทันได้ฮอดเวลาไปเนาะ ก่อนสิไปสาวบุญก็สิเอาบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่ติดตามรับชมคลิปสาวบุญอยู่พี่น้องเอ้ย สาวบุญมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็ยังอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะ อากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เนาะ ไปทางใดก็ฮ้อนแฮง มาแต่เมื่อคืน มาเมื่อวานนี่ปวดหัวพี่น้องเอ้ย บ่สำบาย ไข้ขึ้นเลยเมื่อวานนี้ มื้อนี้สาวบุญก็ได้ยินทางมีข่าวบุญหรือว่าข่าวดีเนาะ ทางบ่าวสีเพิ่นมาบอกว่าสิแจกโรงทานพี่น้องเอ้ย พุ้นแหละ จักอยู่ทางใดเพิ่นนะ ทางบ่าวสีว่าเพิ่นมีเอื้อยฮักของเพิ่นเนาะ อยู่ทางบ้านอิหยัง เพิ่นอยู่บ้าน เพิ่นสิเฮ็ดบุญผ้าป่าพี่น้องเอ้ย ทางวัดป่า ทางบ้านหนองขุ่นเนาะ บ้านหนองขุ่น เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง บ่าวสีได้มาบอกสาวบุญว่า พากันเฮ็ดคลิปว่า สร้างคลิปขึ้นมาว่า เพื่อว่าสิเฮ็ดแจกโรงทานน้อยๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดใหญ่เฮ็ดโตดอก บ่ได้ว่าเฮ็ดใหญ่โตมโหฬารเนาะ เฮ็ดส่ำงบเฮามีพี่น้องเอ้ย ทางเอื้อยเพิ่นก็มาชวนว่าเพิ่นสิเฮ็ดแจกโรงทานในงานบุญผ้าป่าวัดป่าของบ้านหนองขุ่นเนาะ ทางก็ไกลเติบอยู่จากทางบ้านโคกไปทางบ้านหนองขุ่นพี่น้องเอ้ย สาวบุญก็บ่เคยไปจักเทื่อ แต่ว่าบ่าวสีเพิ่นได้ชวนว่าเฮ็ดนำกันบ่ ว่าสาวบุญก็สิเฮ็ดนำทางบ่าวสี ก็เป็นหลานชายของสาวบุญเนาะ เป็นหลานพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิไปนำกันทุกมื้อกับบ่าวสี พากันขี่รถจักรไป มื้อนี้สาวบุญก็ได้มาเว้าเนาะ เฮาก็สิเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมื้อบุญนี่เพิ่นคือตั้งมื้อวันที่ 30 พี่น้องเอ้ย ใกล้สิฮอดนี่แหละ อีกบ่โดนนี่แหละ วันที่ 30 สิเริ่มซื้อเครื่อง คือว่าวันที่ 28 วันที่ 29 แหละพี่น้อง เฮาสิเตรียมซื้อเครื่องเพื่อไว้ไปแจกโรงทานเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดใหญ่ เฮาก็สิมาขอเชิญชวนทางพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ท่านใด ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดเพิ่นสนใจ หรือว่าอยากมีปัจจัยมาร่วมทำบุญกับเฮา ท่านน้อยๆ เฮ็ดส่ำงบเฮามี ถ้าผู้ใหญ่ท่านใดท่านใจดีเนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแหละพี่น้อง อยากมามีปัจจัยมาร่วมทำบุญนำพวกเฮาเล็กๆน้อยๆเนาะ ผู้ 5 ผู้ 10 เฮาก็แล้วแต่ใจศรัทธาของไผของลาวพี่น้องเอ้ย เฮามาเล่าบุญมื้อนี้ก็ ยามเช้าๆ พี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเฮาสิมีปัจจัย อยากโมอยากทาน อยากมาร่วมทำโฮงทาน แล้วแต่ปัจจัยของไผของลาว อยากร่วมก็ได้ บ่อยากร่วมก็ได้ เฮาก็มาเว้าให้พี่น้องเฮาฟังเนาะ คือเพิ่นเว้าแหละพี่น้อง คันว่าบุญบุญนี้ไผบ่ทำก็บ่ได้ เพิ่นน่ะ มันก็คือกันกับเฮากินข้าวมา ไผบ่กินก็บ่อิ่มพี่น้อง มันบ่ไปอิ่มท้องข้าวพุ้นผู้บ่กิน เพิ่นว่าเนาะ คือพ่อแม่เพิ่นเคยเว้าให้เฮาฟังนั่นแหละ แล้วก็บ่มีผู้ใดเอามาให้เฮาได้พี่น้อง เรื่องบุญเฮาเฮ็ดก็เฮาได้เนาะ ไผเฮ็ดก็ไผได้พี่น้องเอ้ย ก็คือน้องพามีเพิ่นก็เคยเว้าเนาะ อีหยัง สาวบุญเว้าบ่เป็นดอก อันบ่มี อันบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจก คือน้องพามีเพิ่นเคยว่าเนาะ มัน <laughs> สาวบุญเว้าบ่เป็นพี่น้องเนาะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง แต่ก็อยากเว้าเนาะ สาวบุญก็ยังบ่ได้ชวนทางน้องพามีเพิ่นนำพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่น้องเพิ่นอยากไปร่วมแจกโรงทานนำกันเนาะ ทั้งน้องพามีหรือว่าบ่าวเท่ หรือว่าน้องธง น้องธงอาจสิบ่ไป เพราะว่าน้องธงเพิ่นสิมีเวียกหลายเนาะ โดยพี่น้องเอ้ย เฮามามื้อนี้ก็มาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังเนาะ เรื่องบุญนี่เฮาก็สิเริ่มไปซื้อเครื่องซื้อของประมาณวันที่ 28 พี่น้อง หรือวันที่ 28 หา 29 เนาะ มาเตรียมไว้ เฮ็ดส่ำงบเฮามีพี่น้อง เฮาบ่ได้เฮ็ดใหญ่เวอร์ หรือว่าใหญ่โตละโหฬาร เฮาเฮ็ดตามงบประมาณของเฮา มีน้อยก็เฮ็ดน้อยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเพิ่นมีหลายเพิ่นก็เฮ็ดหลาย เฮามีส่ำนี้เฮาก็เฮ็ดส่ำนี้เนาะ เฮาบ่ได้ไปบืนนำเพิ่นผู้เพิ่นมีหลายพี่น้อง เฮาเฮ็ด ถึงสิเฮ็ดน้อยก็ถือว่าน้ำจิตน้ำใจเฮาอยากมาร่วมทำบุญเนาะ แบบว่าสร้างโรงทานนี่ก็มันก็เป็นของไผของลาว ไผสิเฮ็ดแบบใดมาก็แล้วแต่เนาะ เฮาสิเฮ็ดของเฮา แต่ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแจกอีหยังพี่น้องเอ้ย ฮู้แต่ว่าสิแจกโรงทาน หายังบ่ฮู้ว่าทางเอื้อยเพิ่นสิยังบ่ สิซื้ออีหยังมาเป็นแจกในโรงทานเนาะ เฮาก็สิได้ไปร่วมมื้อนั้นแหละพี่น้อง เฮาสาวบุญก็บ่เคยไปจักเทื่อบ้านหนองขุ่นพี่น้องเอ้ย ก็สิไปเป็นครั้งแรกก็คือมื้อบุญนี่ก็คือวันที่ 30 เนาะ มื้อตั้งเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ สาวบุญก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดมีใจศรัทธา หรือว่ามีปัจจัยอยากมาร่วมสร้างโรงทานนำพวกเฮาก็ติดต่อมาได้ ทางสาวบุญมาบ้านเฮาก็ได้ หรือว่ามาทางเฟซสาวบุญนี่แหละพี่น้อง สาวบุญบ้านป่าเนาะ คือเฟซของสาวบุญก็ได้ หรือว่าติดต่อมาทางช่องยูทูบของสาวบุญก็ได้ หรือว่าบ่าวซีก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาสิไปทำร่วมนำกัน ทางเอื้อยเพิ่นอยู่ทางพุ้นแหละ เพิ่นสิเฮ็ด แล้วเพิ่นก็เลยมาชวนพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็เลยมาเป็นคลิป ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นยังมาร่วม ยังมีปัจจัยก็ติดต่อมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้ช่องทางสาวบุญมาก็ติดต่อมาได้พี่น้อง โดยบ่มีหยังเนาะ สาวบุญก็มาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเฮาฮู้ได้ฮู้ได้ทราบกัน ทางวัดป่าบ้านหนองขุ่นพี่น้อง เมืองอาจ เมืองหยังเนาะบัดนี้ ทางเมืองอาจสะพังทอง แขวงสะหวันนะเขตพู้นแหละพี่น้องเนาะ เฮากะยังบ่เคยไปจักเทื่อ ก็คือสิไปเป็นครั้งแรก ก็ได้คุยกันกับบ่าวซี สิได้ไปนำกัน ทางน้องพามีก็ยังบ่ฮู้เนาะ ต้องถามเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง ว่าเพิ่นสิไปนำกันหรือบ่ หรือว่าเพิ่นยากภาระทางเฮือนซานเพิ่นบ่เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ไกลกันกับเฮาพี่น้องเอ้ย ทางน้องพามีก็ได้ ถ้าว่ามื้อใดได้ไปก็ไปสู่กันไปพู้นแหละ ทางบ้านเพิ่นเนาะ เฮากะเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ไปพ้อกันกับน้องพามีก็ได้พี่น้อง เฮาก็มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้ได้ทราบกันเนาะ คือว่าข่าวบุญนี่แหละพี่น้อง ก็เฮ็ดตามศรัทธา หรือว่าใจศรัทธาของไผของลาว ไผมีปัจจัยส่ำใดก็ส่ำนั้นเนาะ เฮาก็สิได้พากันเฮ็ด ทางบ่าวสี พวกเฮาก็มีเงินบ่หลาย ก็เฮ็ดส่ำของเฮามีพี่น้อง เฮาก็สิร่วมกันอยู่ ตอนนี้ก็มีฮู้อยู่ว่า มีบ่าวสี แล้วก็มีสาวบุญ แล้วก็มีเอื้อยคนหนึ่งที่อยู่บ้านของเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็ถ้าว่าเฮาฮู้แจ้งอิหยังแล้ว เฮาก็สิมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องทราบอีกเทื่อหนึ่ง เฮาก็สิได้พากัน มื้อนี้ก็สิได้ออกไปข้างนอกอยู่พี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ตอนใดเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็สวยเติบแล้ว เฮาก็ยังบ่ได้ บ่าวสีก็ยังบ่ได้ทักมาว่าสิไปทางใดเนาะ แต่ฮู้แต่ว่ามื้อนี้ เมื่อคืนนี้สาวบุญก็บ่สบายอยู่ ปวดหัวพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันฮ้อนแดดหลายเนาะ เฮาออกไปข้างนอกนี่ ป๊อด พี่น้องเอ้ย เฮาเดียวเบิ่งแดดนี่ เป็นไฟยิบๆๆๆ ภาษาลาวเนาะ เพิ่นสิเอิ้นว่าไฟกระป๋อมอีหยังนี่แหละพี่น้อง แบบว่ามันส่อง เวลาเฮาเดียวไปไกลนี่มันสิเป็นจุบยุบจุบยุบยุบไปนะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันฮ้อนแฮงเลย ขนาดต้นไม้พี่น้องมันยังตายเนาะ ภาษาคนเฮา โอ้ย ออกไปตากแดดนี่ หมุนติ้วติ้วติ้วเลยเด้อพี่น้อง นั่งอยู่ฮ่มนี่ ว้า ตั้งเที่ยนี่ไปนี่หน้าจนมืด มันฮ้อนเนาะ แต่เฮาก็ต้องไป เพราะว่ามันเป็นเวียกเป็นงานของตัวเองพี่น้องเอ้ย ก็ต้องสู้ต้องทนไปเนาะ เฮาก็ได้มาฮอดจุดนี้แล้ว เฮาก็สิหยุดบ่ได้พี่น้อง เฮาก็สิไปเรื่อยๆ ตามของเฮา พ่อแม่พี่น้องเนาะ มาสุดท้ายนี่ก็บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ เฮาก็คือเว้าแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามีผู้ใดใจศรัทธาหรือว่าอยากมีปัจจัยมาร่วมทำบุญในโรงทานเล็กๆน้อยๆ ก็บ่ว่ากันเนาะ เฮาก็มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบได้นั่นก็แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สุดท้ายนี้สาวบุญก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อน ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ซอยพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวบุญเนาะ ถ้าผู้ใดอยากทำบุญก็ติดต่อมาได้ คือเว้าแล้วเฮาสิเฮ็ดโรงทานกัน สำหรับมื้อนี้สาวบุญลาไปก่อนเนาะ ก่อนสิลาไปก็ขอขอบบุญขอบคุณไปเด้อ ทางพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคน และผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกคน สาวบุญก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ ที่ติดตามสาวบุญตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็โฆษณา ก็ขออวยพรอวยชัยพ่อแม่พี่น้องจงสุขภาพเข้มแข็ง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะ ที่ติดตามสาวบุญพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สาวบุญก็ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี ไปแล้ว